เฮ้ย
พี่ป่าพี่
เฮ้ย
โอ้โหโอ้ยเอาเลยลุยเลยลุยเลยลุ่ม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 
มันเรียกก่อนด้วย
โอ้ยเฮียอยู่ฝั่งนี้ไอ้สัตว์
ดังกีกูตายแล้ว
ลองดู
อีก30 วินาที
เดี๋ยวกดดันดิ
กดดันกดดัน
แต่คนตรงไหน
ดูของเจ็ดด้วยโอ้โหไอ้เจ็ดมันมองเห็นได้ไงวะ มุมอับชิบหาย ได้ตัวเอง เออได้ตัวเอง
โอ้ผู้พิทักษ์ทรราชไอ้สันติราช
แจ็คมากูต้องการเลย
แจ็ค ช้าหน่อย
มาเดี๋ยวนะกูพอเข้าใจสถานการณ์แล้ว
เราทำอะไร
แป๊บนึง
แต่ฝั่งคนจะตายหาแล้ว
50%
โอ้ย
โอเค เอาละ
อืม
นี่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 
ใจเย็นนะ คนหนึ่งก็พิการแล้ว
มันโหลดช้าจังวะ
ไม่รอด
อ๋อ
โดนขวาโดนขวาซ้ายอ่ะหลบไม่ได้
ไอ้เฮียแล้วไอ้นี่ตัวประกันอยู่ไหนวะ
นั่นไงพี่ข้างหลังอ่ะ
โอ้โห
โอเคอยู่นี่ไอ้สัตว์เนี่ย
หันหลังด้วย
เยอะ
อุ้ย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 สไนด์สไนด์
กูเป็นเหยื่อแล้วสินะ
กูเดินก่อนสิ Yes sir
เฮ้ย
ชุดจ้ะ เอ้ยตัวอะไรวะ
คิดช้าไปหน่อย
อุ้ยโอเคกูโดนจัดการแล้ว
โอ้โห
โอ้ยไอ้เฮียเอ้ย ไอ้เฮียเอ้ยอุตส่าห์แบบเจอไอ้เจ็ดก่อนว่าเอาไอ้เจ็ดก่อน
โอ้โหแล้วปืนนี้ด้วยนะผมตายแน่พี่
โอ้ยชิต
ดีมากมาแล้ว
ไปพี่
เราต้องได้ยุทธวิธี แบบกองตุย
หยุดความคิดนะ
เอ้ยอยู่บ้านอยู่บ้านไปเลยไปเลยไปเลย
เราอยู่บ้าน
ไปแล้วอยู่แล้ว
อ๋อเราอยู่บ้านพอดี
อยู่บ้าน
เราก็อยู่บ้านเหมือนกัน แผนคือให้กูบุกตายโอ้ไม่ตายไอ้สัตว์เลย
เกือบไปแล้ว
ไม่ตาย
เฮ้ย เร็วมาก
เราเสียตาไปแล้ว
อุ้ยเฮ้ยโดน
เอาเป็นอีไปแล้ว
พกเหลาไอ้สัตว์
ตายแล้วกู
โอ้ยชิต
โอเคเราเสียพี่ดิวไปแล้ว
อ่า
เอเคเอ้ยมึงเอาอาก้ามาดิ
เอาอะไรมันเล็งอยู่ อย่างเงี้ย
ระวัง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 ถอยมาถอยโอ้ยไม่ลืมไปบอกไม่ได้
พยายาม พยายามเจ็ด
ไอ้เจ็ดแม่งเล็งปืนน่ากลัวว่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งเล็งปืนน่ากลัวจริงไอ้สัตว์
เจ็ดไม่คุยกับกู
นั่นแหละเห็นอะไรกลมๆแล้วเปรี้ยงเดียวแหละรู้เรื่อง
คือว่าเสียงแต่คงต้องขอรอ
โอ้ โอ้ดีแล้วที่พี่ไม่ลองโคตรเสี่ยงเลย
<laughs>
ไอ้จังหวะถ้าพี่เดินมาตรงหัวมุมแล้วหัวพี่ระเบิดเนี่ย
เล็งจนใจมันสะท้านที่ยาเล่ง
โอ้
อ๋อ
โอ้ย
เก็บ
เธอสู้ๆนะ
ขึ้นบ้านเลยนะขึ้นบ้านเลยไหม
แล้วทีมเขาตายแล้วไปลุยเลย
ขึ้นบ้านเลยนะ
เออขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย เอาโอ้โหขาหัก ลองนะเอาหูเป็ด มากูเอง
ขึ้นไปแล้วอยู่ฝั่งนู้น
โอ้ย
สวย
ไปเลย
โอ้ยโอ้
สวยสวย
ไปเลยไปเลย
ย เรื่องไว้ไหว
ยี่ช่วยกัน
อ่าไม่ทัน
ทีมหายไปไหน
อะไรเดี๋ยวเขาจะเปลี่ยนปืนเล่นละ
เอ๊ะไม่ใช่
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้โหเยอะ
เอ้ย
โอเคเคลียร์
เฮ้ย
โอ้พี่ปากเคลียร์แล้ว
อุ้ย
อีคม ตกใจ
ตกใจเหมือนกัน
พี่ปาแบบลื่นอ่ะสะดุดอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกนะเพราะฉันมาแล้ว
อืม
อุ้ยชิบหายแล้ว
เออ
ปากแตก
ขนเท่ากันแล้วสินะ
โอ้โห
โอเค
ไม
ปืนเหี่ยวเหิน่
เท่าแล้ว
ไม่เอาแล้ว
หัวแตกเฉยๆนี่คิดดีไม่ได้เลย
เฮ้ยโอ้ยกูแตกมันอุ้ยกี่ชื่ออะไรเหี้ยเจ็บแล้ว
นี่กี่ช่วยพรางตัว
ระวังนะ
พรางตัวได้ดี อุ้ย
อุ้ยโอ้โห
ว่าเลย
นี่ตัวประกันไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูออกจากกระจกไม่ได้ว่ะตรงบ้าน
มันมีวิธีด้วยแต่มันไม่รู้มันคิดได้หรือเปล่าตอนนี้
อ้าว
มันมีวิธีกูคิดออกด้วย
10 วินะพี่
แต่กูได้
จะบอกว่ากระจกมันมีสองชั้น
เฮ้ย
เรียบร้อย
อะไรวะ
อุ้ยเด็ดเดียว
โอ้โห
แต่เลยยิงมันไม่ตายด้วย
เดียว เดียวเท่านั้น
โดนหลอกอ่ะ
ใช่ป่าวว่าหรือว่าผมเห็นอย่างอื่น
โอ้ย
อืม
อุ้ย
โอ้สไนด์สไนด์
อุ้ย
นาที
ไอ้เจ็ดไอ้เหี้ยเอ้ยติดเหี้ยอะไรวะ
อุ้ย จะพึ่งคุยก่อนคุยก่อน คุยก่อน
ไอ้แมวเว้ยเอาเว้ยสู้ๆเว้ย
เวลาบาดเจ็บ เวลาบาดเจ็บสักครู่ โอ้ยไม่โดน
ไอ้เหี้ยเอ้ย ไอ้จังหวะเขากระโดดลงทำไมมึงไม่ได้ยินเสียงเหรอ
เดียวเอง ได้ยินกูยิงแต่ยิงไม่โดน
ได้ยินมันจะยิงแล้ว
เออยิงไม่โดน
มองอยู่
อ๋อไอ้เจ็ดมันลงมายิงพอดีนะ
เออ กูดักแล้วไงไอ้เหี้ยแต่แม่งยิงไม่โดนว่ะ
เอาละ เฮ้ย
พี่ป่าพี่
เฮ้ย
โอ้โหโอ้ยเอาเลยลุยเลยลุยเร็วลุ่ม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 
มันเรียกก่อนด้วย
โอ้ยเหี้ยอยู่ฝั่งนี้ไอ้สัตว์
จานกีกูตายแล้ว
จังหวะพี่ปาครับ
คู่เดิมคู่เดิม
คู่เดิม
แล้ว
จริงๆ
ไม่เดิม
คู่เดิมคู่เดิม
จริงๆจริงๆพี่รู้แล้วแต่พี่หันผิดทาง
เออ
ลองดู
อีก30 วินาที
เดี๋ยวกดดันดิ
กดดันกดดัน
แต่เขาอยู่ตรงไหนวะ
ดูของไอ้เจ็ดด้วยโอ้โหไอ้เจ็ดมันมองเห็นได้ไงวะ
ยอด
มุมอับชิบหาย
ไม่จริง
ได้ตัวเอง
อันแน่
เออได้ตัวเอง
มัน จริงๆมันไม่เห็นหรอกแต่มันได้ยินเสียงตัวประกัน
ผมเห็นตั้งแต่เขาอยู่ในลิฟต์แล้วพี่
เออ
เฮ้ยเมาส์กูบักไอ้สัตว์เมาส์บักไอ้เหี้ย ตายซะมึง
เฮ้ย
โอ้โห โอ้ย
ใครตาย
เป็นส่วนหนึ่งกับธรรมชาติ
แม่งเอ้ยมาดูสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเป็นตัวพระธาตุ
เจอโจทย์
ตัวเย่เลย
เจอโจทย์
โอ้โหเหี้ย ไม่ทันว่ะ
มีของดีไหมพวกปืนมึงอยู่ไหนวะเนี่ยไหนอ่ะ
กูควรเตือนใคร ควรเตือนใครดี
โอ้ยโอ้โหยโอ้โหย
อุ้ยเหี้ยโอ้โห
อุ้ยคม
แปลก
เงียบไหมพี่
ไม่ <laughs> โลภไปหน่อย
แล้วใครไม่เหลือเลยกี่วะ
อืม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 
อ๋อนึกว่าอะไรปืนเวเฟอร์
อีก เล็งดีๆดิเออ
<laughs> ปืนเวเฟอร์ไอ้ไบค์มัน
เอ้า อุ้ย
ว้าว
ไม่มึงเล็งค้างไอ้เหี้ยจะหลบทำไมเล่า
ไปแล้วลาก่อนทุกคนไปอยู่ที่เดิมแล้ว
ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่
โดนพี่
ไม่กี่ตาย
อืม
อุ้ยผิดว่ะ
เอ้ย
ใจเย็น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 
อย่างเอาอะ
เออสวย
อุ้ย
วัดนะเขาวัดวะพี่
อ้าว
อะไรมึงโหลดได้อีก
กูไปบุกแล้วลาก่อนทุกคน
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กูเสียวมากเลย
เลือดแตก <laughs> หัวหน้าทีมเลือดแตก
ไปละ มา
ท
ที่
ทำไมมีอะไรไหลมาด้วย โอ้ยปืนเหิน
เออเออ
อุ้ยเนี่ยโอ้โห
เอี้ย
เฮ้ยกูมอบนะอันนี้คือกูจะมอบนะ
แค่ช่วยตัวประกันเสร็จครับ โอเคจบ
เออใครก็ได้ยิงกูแค่นั้นแหละใครก็ได้ ยิงกูไปเลยกูมอบ
อุ้ยเรียบร้อยเลย
โอ้ผมเกือบตาย
ไม่ตาย
ผมเกือบตายพี่ฟ้า
ปาระเบิด
มี 2ชิ้นน่ะ
ปาระเบิด
เดี๋ยวว่าตรงนี้มีนะนี่ไงอี
ปาถอยหลังมาพี่ปาถอยหลังก่อน
โว้วเออ
ให้
เฮ้ย เรากลับมาเจอกัน
เยี่ยมตุย
นึกว่าไปทางนู้นโอ้โถเอ้ย
สุดยอด
โอ้โห ดาเมดาเม
โหได้ทุกมุม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยมองไม่เห็นเออไอ้เหี้ย
โอ้ยชิตอ่า
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไปอยู่มุมนั้นได้ไงวะมองไม่เห็นจริง
มันสูสีมากเลย
เอ๊ะจะยิงเจ็ดอยู่แล้วเจอพี่ดิวก่อน
<laughs> พี่ต้องเลือกไง
ยังไงวะ โอ้ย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 โอ้
อะไรกี้ โอ้ยโอ้ยค่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
อ้าว
ไปกี่ไอ้สัตว์ไปเหี้ยอะไรหลังเสาเนี่ยไอ้เหี้ย
หายหมดเลย
<laughs> ใช่
พอบอกไปกี่ปุ๊บหลังเสาแม่งซัดเป็นเรียงโดมิโนเลยไอ้เหี้ย